ฝนครับผมพระเอกในสนามวันนี้ ราคาสี่หก
สาม สองหนึ่ง ไป ไปไป ยาวไปลูกยาวไปลูก ยาวไป เอาการเดินทางดีนะครับการเดินทางที่ดีครับ งามนะครับ อนาคตข้างหน้า
โยกแล้วเรียบร้อย
เลขสามร้อยหกสิบนั่นคือเลขปลายทางนะครับ
โยกแล้วเรียบร้อย
ดีวะลูกว่างดีวะ
ส่วนโยกแล้วผุนมาแน่บางที ทีมงานฟ้าหลังฝนพระเอกในสนามครับวันนี้
ลงโตนิด
นี่ละองศางาม
ทำงานเลย